สวัสดีจ้าเด็กๆ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าดารุลฮันบีไหม แล้วรู้หรือไม่ว่า ดารุลฮันบีคืออะไร ดารุลฮันบีคือชื่อที่ใช้เรียกดินแดนหรือพื้นที่ที่ต้องทำสงครามเพื่อปลดแอกอิสลาม เนื่องจากศาสนาถูกกดขี่ แล้วประเทศไทยคือดินแดนดารุลฮันบีหรือไม่ ในการกำหนดว่าพื้นที่ใดจะเป็นดารุลฮันบีหรือไม่ ต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์สี่อย่างคือ หนึ่ง พื้นที่แห่งนั้น ศาสนาอิสลามได้รับการคุ้มครองหรือไม่ ซึ่งในประเทศไทย ศาสนาทุกศาสนาได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ หลักเกณฑ์ข้อนี้จึงตกไป สอง พื้นที่นั้นมุสลิมมีสิทธิพลเมืองและมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศหรือไม่ ในประเทศไทย ทุกศาสนามีสิทธิในการเลือกตั้งในทุกระดับ และปัจจุบันเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นมุสลิมหลายคน หลักเกณฑ์ข้อนี้จึงตกไป สาม ดินแดนอันเป็นที่อยู่อาศัยและทำมาหากินของมุสลิมยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของมุสลิมโดยสมบูรณ์หรือไม่ ในประเทศไทยเจ้าของที่ดินทุกศาสนา ถ้าไม่ขายหรือไม่บุกรุกพื้นที่สงวนตามกฎหมาย มีโฉนดก็ถือว่ายังคงเป็นกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ และให้อิสระในการประกอบอาชีพที่สุจริตได้อย่างเต็มที่ และ สี่ การเผยแผ่ศาสนาอิสลามและเสรีภาพในการนับถือศาสนาถูกริดรอนหรือถูกคุกคามกดขี่หรือไม่ ในประเทศไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนับถือศาสนาใดก็ได้ ไม่มีการบังคับ ข้อนี้จึงตกไปเช่นกัน จากทุกข้อที่กล่าวมาจึงเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ดินแดนดารุลฮันบีอย่างที่ถูกกล่าวอ้างจากผู้ไม่หวังดี ดังนั้นเด็กๆทุกคนต้องศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องเพื่อช่วยกันบอกเรื่องราวความเป็นจริงให้ทุกคนได้รับรู้ เพื่อยืนยันให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่ดินแดนดารุลฮันบี